สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตฟาร์มไก่กันนะครับซุ้มป่าเด็งพันไม้นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูทั้ง3คอกของเราเลยนะครับผมฟาร์มไก่คอกที่1คอกที่2คอกที่3ว่าปัจจุบันนี้เรามี3คอกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาคอกที่1กันก่อนนะครับคอก1คือคอกแรกนั่นเองนะครับผม เข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมฟาร์มนี้นะคอกนี้นะครับ112ตัวนะครับเพื่อนๆนะ112ตัวนะครับผมก็ตั้งแต่ที่เขาไข่มานะครับผมระยะการไข่ของเขาก็คือที่บอกว่าไข่ได้ 100% นะครับผมนะ 100% เป็นแบบไหนอย่างไรปัจจุบันล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับผมล่าสุดเลยนะครับเราเก็บไข่ได้100กับ5ฟองนะครับผมนะในขณะเดียวกันไก่ของเรามี112ตัวนะครับผมนะก็ทุกตัวยังอยู่กันครบนะครับผมนะ112ตัวนะยังอยู่กันครบนะหน้าตาแจ่มใสประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้ นะครับหงอนแดงหน้าแดงนะสดใสอารมณ์ดีนะครับผมนะ112ตัวแต่ปัจจุบันไข่ก็ได้105ฟอง104ฟองอยู่ประมาณนี้ครับผมนะก็อยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับผมก็ถือว่า 100% นะครับผมนะเพราะฉะนั้นการไข่ไก่ที่ไข่เนี่ยครับผมนะในไก่100ตัวเนี่ยเราก็เฉลี่ยให้เขาได้90ฟองทุกวันนะครับก็ถือว่าได้ 100% นะครับผมนะได้3แผง3แผงทุกวันก็ถือว่าโอเคนะฮะมาตรฐานถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็โอเคนะฮะถือว่าผ่านนะครับประเมินผลผ่านเราเลี้ยงได้เลยนะครับผมนะ ของเราก็อย่างที่บอกนะครับผมปัจจุบันนี้ก็นะครับเมื่อวานล่าสุดก็105ฟองนะครับผมวันนี้ก็น่าก็จะอยู่100ฝ่าเหมือนกันนะครับนี่เขาก็ยังทยอยกันไข่อยู่นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ไข่ของเราชุดนี้นะเป็นรุ่นแรกนะครับไข่ใบใหญ่ใบโตนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยไซส์สวยๆประมาณนี้ครับผมนะ ครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะเก็บประมาณ4 โมงเย็นทุกวันนะครับ4 โมงเย็นทุกวันนะครับผมนี่นะครับ นี่ ก็เข้าคิวไข่กันไปเรื่อยๆนะครับผมไข่กันไปเรื่อยๆนะครับผม นะเกือบครบทุกตัวนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะนี่ก็คอกที่1ของเรานะครับผมนะภาพรวมก็โอเคประมาณนี้นะครับผม นะหลังจากคอกที่1ประเมินผลผ่านนะครับไก่ของเราสดใสคึกคักอารมณ์ดีประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะปัจจุบันเราขึ้นทะเบียนกับปศุสัตว์แล้วนะครับผมนะ การถ้าเราเลี้ยงเกิน100ตัวขึ้นไปนะเราก็แจ้งปศุสัตว์นะทำให้มันถูกต้องนะครับผมนะเมื่อมีปัญหาอะไรเลยปศุสัตว์ก็จะเข้ามาดูแลเราได้นะครับผมนะนี่ครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับภาพรวมของคอกที่1ก็ผ่านประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคอกที่2กันบ้างนะครับผมนะ โอเคครับไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมานะจ๊ะปิดละ โอเคครับผมนะไปดูคอกที่2กันครับนี่คอกที่1นะครับ คอกที่2อยู่ด้านนี้นะครับ โอ้โหนี่หลักฐานนะครับผมนะ นี่ตัวไหนเอ่ยเนี่ยไข่ออกมานอกคอกเนี่ยครับไหลออกมาแขกด้านในนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เนี่ยคอกที่2นะครับปัจจุบันนี้ก็คือโอ้โหดันกันมานะครับ เดี๋ยวขอทางหน่อยจ้า ขอทางหน่อยจ้าโอ้โห ยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะยังไม่ถึงเวลาเนี่ยครับเขามาอัดแน่นกันหน้าประตูนะครับผมเวลาจะเข้าคอกก็เข้ายากน่าดูเลยนะครับผมนี่คอกที่2ของเรานะครับลงเมื่อวันที่8นะฮะวันที่8ธันวานะครับผมปัจจุบันนี้ก็วันนี้วันที่13นะครับผมนะวันที่13มกรานะครับผมก็1เดือน1เดือนต้นๆ1เดือนกว่าๆนะครับผมนะเมื่อวานเราเก็บไข่ได้63ฟองนะครับผมนะ63ฟองก็คือ 63% นะของไก่100ตัวนะครับผมดู นี่ครับผมเขาก็ทยอยไข่กันอย่างนี้นะครับอันนี้คอกที่2ของเรานะครับผมนะ ก็เชื่องนะครับผมเชื่องน่ารัก <laughs> น่ารักมากเลยไก่ของเรานะครับผมดูสดใสอารมณ์ดีนะครับ โอ้ นะฮะคนเลี้ยงไก่นะครับต้องมีใจรักไก่ด้วยนะครับผมนะคุกคีแต่เขาบ้างนะครับผมนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีพื้นที่เดี๋ยวให้เขาเดินเล่นเดินเที่ยวประมาณนี้คุยเขี่ยหาอาหารบ้างนะครับเพื่อออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ก็วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับไข่ได้เท่าไหร่นะฮะเมื่อวานก็อย่างที่บอกนะครับ63 64 ฟองนะครับผมเมื่อวานนะครับผมนะก็คืออัตราการไข่ยังหลังจาก1เดือนผ่านไปนะครับ1เดือนผ่านไปก็คือ 60% แล้วนะครับผมอัตราการไข่นะครับผมเดี๋ยวก็ครบ 100% เราจะดูนะครับในระยะเวลา2เดือนเขาจะครบ 100% หรือไม่นะครับผมนะก็น่าจะครบนะครับผม 100% นะครับผม นะครับก็ ประมาณนี้นะครับภาพรวมของคอกที่2ของเรานะครับผมนะ ก็ไม่มีครบนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมช่องว่างตรงนี้เราเปิดให้อากาศเข้านะครับเพราะว่าอากาศเขาร้อนนะครับผมนะ เป็นตะข่ายนะฮะอากาศถ่ายเทได้ลมมานะไก่จะได้ไม่เครียดนะครับผมนะจะได้ไม่เครียด นะครับเราก็ต้องดูอาการของไก่ด้วยนะครับว่าไก่เขาเป็นยังไงนะครับเครียดไหมหอบไหมร้อนไหมนะครับผมนะหลังจากเราเปิดตรงนี้มาแล้วนะครับรู้สึกว่าไก่เขาสดชื่นขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่ภาพรวมของคอกที่2เรานะครับ นี่ นะยังไม่ถึงเวลานะหิวก็กินกันไปก่อนนะครับอาหารยังไม่หมดนะครับนี่ยังอยู่กันนะ อันนี้มาแอบตรงนี้ครับผมในรังมีไม่ไข่นะครับมาไข่ทิ้งที่พื้นนะครับผมนะครับเขาก็อย่างนี้ครับผมบางตัวหนึ่งเขาไข่ใหม่ๆครับผมเขายังไม่รู้จักรังไข่นะฮะเขาก็เจ็บตรงไหนไข่ตรงนั้นนะครับผมนะ ส่วนตัวเก่าๆเขาก็นำทางกันไปก่อนนะครับผมก็มีที่นอนที่ไข่กันอย่างนี้นะครับผมนะประจำของเขาเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคอกที่3กันนะครับผมนะฮะ ไม่ต้องตามมานะจ๊ะ ไปดูคอกที่3กันก่อนนะครับ ไม่ต้องออกจ้านี่ครับผมคอกที่2นะตามนี้นะครับนี่คอกที่3ของเรานะครับผมอยู่ด้านนี้นะครับน้องใหม่นะครับ เพิ่งมาได้เมื่อวันที่5นะครับผมนะเมื่อวันที่5เข้าไปดูกันหน่อย นี่ครับน้องใหม่ของเราโอ้โห คอกนี้จะยาวกว่าคอกหนูอื่นอีกหนึ่งห้องนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมน้องไก่ของเรานะครับเราเพิ่งมาลงได้เมื่อวันที่5นะฮะมกรานะครับผมวันนี้วันที่13ก็1อาทิตย์นะครับโดยประมาณนะครับผมนะ1อาทิตย์นะครับ เมื่อวานนะครับคอกนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับมีไข่ได้3ฟองนะครับพี่น้องครับผมนะฮะมีไข่3ฟองนะฮะเราเห็นแล้วนะครับว่าตัวในไข่นะครับนู่น นี่ครับกำลังอุบไข่อยู่ครับผมตัวนี้เองนะครับผมนี่ไก่ที่เขาไข่นะครับหงอนเขาจะแดงหงอนเขาจะยาวกว่าตัวอื่นนะครับผมนะเราก็สังเกตได้นะครับเวลาเราเดินผ่านเขาจะย่อตัวลงนะครับนั่นคือตัวที่เขาไข่แล้วนะครับผมนะ 150 ตัวนะครับคอกนี้ของเรานะครับผมภาพรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะไก่ก็เริ่มเชื่องนะครับเริ่มเชื่องแล้วก็คึกคักอารมณ์ดีนะครับแล้วก็เปิดให้อากาศเข้าด้านนู้นด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเราต้องสังเกตไก่โดยเราด้วยนะครับว่าบรรยากาศในคอกเป็นยังไงบ้างครับร้อนไหมอึดอัดไหมอับไหมนะครับผมนะ ถ้าไก่เขาร้อนเนี่ยเขาจะหอบทั้งวันเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ทำให้อากาศถ่ายเทนะครับทำให้ไก่เขาอารมณ์ดีนะสดชื่นขึ้นนะครับ เนี่ยไอตัวนั้นก็นอนไข่อยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ เมื่อวานเราก็เก็บไข่ตรงนี้ครับได้2 ฟองนะครับไม่ยอมไปไข่ในรังนะครับผมรังทำให้ไม่ถูกใจนะ โอเคเดี๋ยวเย็นๆจัดให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาฟางมาเข้ามาใส่ให้ใหม่กุรังให้ใหม่นะครับให้เข้าถูกใจให้เข้าไปไข่ในรังให้ได้นะครับผมนะ นี่ครับคอกนี้150ตัวนะครับผมนะ เมื่อคอกนี้ไข่แล้วนะไข่หมดนะครับผมนะ3คอกนี้ไข่ 100% ทั้งหมดนะครับผมเราจะมีโครงการขยายฟาร์มต่อไปนะอย่างแน่นอนนะครับผมนะฟาร์มไก่ซุ้มป่าเด็งพันไม้ก็พี่ๆน้องๆนะคอยติดตามรับชมนะครับผมนะว่าเราจะไปในทิศทางใดนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับถ้าเลี้ยงตามกันนี้ก็แนะนำให้เลยครับเลี้ยงได้เลยนะครับผมนะทำตามสูตรตามสไตล์ของเรานะครับผมอะไร save ได้แล้วก็ save ไปนะครับผมพยายามหาวัสดุที่เหลือใช้ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อการลดต้นทุนในการสร้างโรงเรือนสร้างอุปกรณ์ต่างๆของไก่นั่นเองนะครับผม ถึงเราจะเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ได้กำไรนะครับผมทำให้ครบวงจรนะครับพี่น้องครับผมนะ ก็เดี๋ยวขี้ไก่แกบทั้งหมดนี้นะเราต้องกลับขี้ไก่แกบนะครับสักระยะหนึ่ง5 เดือน4 เดือน5 เดือนเราก็ต้องดูก่อนนะครับผม เมื่อได้ระยะเราก็ควรจะเปลี่ยนนะเมื่อเราเปลี่ยนก็เป็นขี้ไก่แกบที่ชั้นดีนะครับผมสามารถเอาไปปลูกผักปลูกพืชได้นะครับผมมาปลูกผักปลูกพืชได้เป็นปุ๋ยคอกอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะก็สามารถนำไปขายได้ด้วยนะครับผมกระสอบละ30 40แล้วแต่พื้นที่นะครับผมนะแล้วก็ยังมีประโยชน์มีคุณค่านะครับผมนะในการเลี้ยงไก่แล้วก็เพิ่มมูลค่าต่างๆได้นะครับผมนะโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตามนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับพี่น้องครับผมนะถ้าเพื่อนๆสงสัยกับการเลี้ยงไก่พันไข่เลี้ยงยังไงให้กันไข่ 100% เลี้ยงยังไงไม่ขาดทุนเลี้ยงกำไรให้ได้กำไรครับก็สอบถามกันได้นะครับผมนะก็มีหลายท่านแย้งกันมาบางท่านเลี้ยงขาดทุนนะครับบางท่านเลี้ยงไม่ได้กำไรนะเลี้ยงแล้วเจ๊งเลยนะพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าเจ๊งนะครับผมนะ สาเหตุที่เลี้ยงเจ๊งเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายท่านนะอีกหลายท่านนะที่เขาเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จมันก็มีเหตุผลนะครับผมนะ ก็เหรียญมันมีสองหน้านะครับมัน มีหัวกับมีก้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นการมองเหรียญเราก็ต้องมองสองด้านนะครับผมขาดทุนเพราะอะไรนะครับประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะครับเราก็มาศึกษาดูแลเปรียบเทียบกันนะครับเราพยายามเลียนแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะอย่าไปมองตามทำตามคนที่เขาเลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมนั่นก็คือแล้วก็จะล้มเหลวตามเขานะครับผมนะก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมอาชีพทุกอาชีพก็สามารถแนะนำทำได้หมดนะสามารถถ้าเพื่อนๆมีความถูกมีความต้องการที่อยากจะทำนะครับเหมาะสำหรับตัวเองก็นะฮะเราก็ทำได้นะครับแต่อาชีพการเลี้ยงไก่ก็เอกพันไม้เลือกแล้วนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะอาชีพเสริมนะครับผมอาชีพหลักของเราก็คือขายพันไม้นะครับผมนะเพื่อนๆก็รู้จักอยู่นะเอกพันไม้นะฮะชื่อก็ฟ้องอยู่แล้วนะขายพันไม้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจพันไม้หรือต้องการ ข้อแนะนำเกี่ยวกับการปลูกพันไม้ปลูกทุเรียนหรือปลูกอะไรต่างๆนะครับผมนะก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมคลิปพันไม้เราก็มีเยอะแยะมากมายหลายคลิปนะไล่เรียงกันดูได้นะครับใน EP ต้นๆนะครับผมนะ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนเราก็จะมีคลิปพันไม้ขึ้นมาเยอะนะครับผมก็คอยติดตามรับชมกันนะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่วุ่นๆกับไก่นะครับเราก็อัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ดูกันนะครับผมโอ้น่ารักจังเลยน้องไก่ของเรานะครับผมนะเขาก็อารมณ์ดีประมาณนี้นะครับเราอยู่กับเขาเราก็มีความสุขนะครับผมนะโอเคครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เอกพันไม้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ